คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกท่านเนาะมาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะ รอบปกตินะคะเพื่อนๆงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ มาดูผลของวันที่ ยี่สิบสาม กันก่อนนะคะเพื่อนๆปกติเนาะออก แปดหกศูนย์ นะคะเพื่อนๆแล้วก็ศูนย์เจ็ดเพื่อนๆคะเลขตัวเดิมของรอบพิเศษมาอีกแล้วเนาะออกศูนย์หกนะคะรอบพิเศษเนาะแล้วก็มาหกศูนย์รอบปกตินะคะเพื่อนๆเลขในตารางต้องให้เด่นเลขศูนย์และเลขหกนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งศูนย์แล้วก็รูดหกก็เข้าอยู่แล้วเนาะ วิ่งศูนย์นะคะเข้าทั้ง หกศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะเพื่อนๆแล้ว ตัวที่ต้อมเจาะให้เนาะก็เข้าตรงๆนะคะ ศูนย์เจ็ดเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะปังสุดๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็ยังไงเรามาดูกันต่อของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เลขในตารางนะคะมีเลขเจ็ดเนาะศูนย์ สาม สอง หก หนึ่ง สี่นะคะเพื่อนๆเลขเด่นอยู่ตรงกลางค่ะ เด่นสองและเด่นหกนะคะ เลขสองมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ดนะคะ ส่วนเลขหกนะคะเพื่อนๆหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ดนะคะตัวกันนะคะเพื่อนๆจะเป็นเลขสามเนาะ กันเลขสามไว้เรากันไว้นะคะเผื่อเลขเด่นทั้งสองตัวหลุดนะคะเพื่อนๆกันเลขสามมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ดนะคะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆหนึ่งสี่เนาะ สามสี่ เจ็ดสี่ตัวสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ เจ็ดศูนย์นะคะท่านไหนชอบเลขเดียวกับต้อมเนาะแคปหน้าจอเก็บไว้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญเนาะสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลขสองรูดเลขหกค่ะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าชอบก็ตามเนาะแต่ถ้ายังไม่ชอบนะคะต้อมก็ยังมีสูตรวัดดวงเนาะ เดี๋ยวต้อมลงคลิปฮานอย วี ไอ พี เสร็จก็ตามด้วยสูตรวัดดวงนะคะ ยังไงวันนี้ต้อมขอตัวลาเพียงเท่านี้เนาะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะบ๊ายบาย